Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก เพราะถือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่รวมเอาความสปอร์ต ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาไว้ในรถกระบะรุ่นนี้ Mazda ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวสไตล์ซูมซูมและยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะที่ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริงจัง แต่ยังตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหารถที่มีความทันสมัยและหรูหราในเวลาเดียวกัน ดีไซน์ภายนอกของ Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการปรับโฉมที่ทำให้รถดูโดดเด่นมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดและกระจังหน้าทรงโค้งมนที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Mazda เส้นสายตัวถังโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและพรีเมียม สีตัวถังหลักที่เปิดตัวในปีนี้คือสีขาวมุกเงางามที่สะท้อนความหรูหราอย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถกระบะระดับสูง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเติมเต็มบุคลิกให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายของ BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับดีไซน์ด้านหน้า กันชนท้ายแข็งแรงและเพิ่มลูกเล่นการออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ประตูท้ายถูกออกแบบให้เปิดใช้งานได้สะดวกและรองรับการบรรทุกที่มากขึ้น ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้กระบะในชีวิตประจำวันและงานหนักไปพร้อมกัน ภายในห้องโดยสารของ Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก ถือว่าหรูหราและทันสมัยมากกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งแบบสองแถวรองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนโดยใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกนุ่มและสบายในการเดินทาง คอนโซลกลางออกแบบใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางได้ตลอดเวลา แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้การแสดงข้อมูลต่างๆชัดเจนและทันสมัยระบบปรับอากาศอัตโนมัติถูกออกแบบให้กระจายลมเย็นได้ทั่วถึง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของห้องโดยสารคือการออกแบบที่เน้นความกว้างขวางและหรูหรา เส้นสายภายในตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมตัดกับสีดำเงา ทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้นพร้อมไฟ ambient light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางให้ผ่อนคลายและหรูหรามากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานห้องโดยสารในรถกระบะอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ปรับปรุงให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและฉับไว รุ่นท็อปคาดว่าจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ทำให้การใช้งานนอกถนนเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้รองรับทั้งการใช้งานในเมืองที่นุ่มนวลและการลุยทางทุรกันดารที่แข็งแกร่ง ระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพได้รับการอัปเดตเพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้ Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก ยังอัดแน่นไปด้วยระบบความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ถือว่า Mazda ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยไม่แพ้เรื่องดีไซน์หรือสมรรถนะเลยทีเดียว ในด้านราคาคาดว่า Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ถึงหนึ่งล้านสามแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยความหรูหราของห้องโดยสารสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบถ้วน Mazda BT ห้าสิบ สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นการยกระดับให้รถกระบะกลายเป็นยานยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและการใช้ชีวิตที่มีสไตล์ เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งแข็งแกร่งและหรูหราในคันเดียว และแน่นอนว่าจะเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน